สวัสดีค่ะพี่น้องพา sompit ช่อง sompit chanel เบิ่งดูพี่น้องจ้า หว่านไหม เอ้ยเว้าผิดต้นบัว งามงามพี่น้องกันปลูกไว้อยู่หน้าบ้าน <coughs> บ้านแม่ซีนั่นแหละจ้ะ งามหลายอืม <coughs> โอ้ยเป็นหวัดอืม หวัดแดดพี่น้อง แม่นเบิดได้นะหว่านหว่านต้นหว่าน อันนี้ทั้งนอกด้วยค่ะทั้งนอก อันนี้ต้นหลิวนะพี่น้องนี่แหละต้นหลิว ต้นที่เพิ่นไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมค่ะ ต้นหลิว มังกร มีแต่หว่านเลยพี่น้อง ต้นไม้มงคลทั้งนั้นเลยจ้ะ